เงียบแล้วเงียบแล้วอะไร
เดี๋ยวรอก่อน โอ้ยกล้องสั่นพี่ สวัสดีค่ะ วันนี้จัดรีวิวแบบหืม หนักหน่วงพี่จ๋า
ป้ายนี้จ้าค่ะ
ป้ายขาวเล็กนะคะ ไม่เคยบอกเลยไม่เคยได้รีวิวเองเลยนะคะ โอเค จัดให้ลูกค้าหน่อย ใครรับรีวิวส่งฟรีนะคะ รุ่นนี้
โอ้ยแก๊ป
อุ้ย เอียง กล้องเอียง
เรียงใช่ปะ
ไม่ได้ละได้ละ แก๊ปนะเนี่ยตัว
ใช่แก๊ป
Army Mix หมายถึงว่ารวมเลยนะคะ อุ้ย ตัวนี้เป็น cargo อุ้ย อะไรเนี่ย with water outdoor เนี่ยเหรอพี่ที่เขาเรียกงาน outdoor ใช่ปะใช่ไหม cargo ไปแยกทำราคานะคะ
นี่ก็คาโก้ใช่ปะนี่เรียกว่าคาโก้ไหม
อืม cargo ใช่ใช่โซทหารเฉยเลยลูกค้า เฮ้ยกักกัก cargo อีกแล้วจ้ะ cargo ขาจำด้วย อืม cargo ขาสั้น อุ้ยลูกค้า
อุ้ยทำไมหนักจังอะเลย
พวกกองทัพอะดิ
มันเป็นแบบ เออเป็นเหมือนแบบ
ถ้าเป็นกองทัพอะมันจะหนัก
ใช่
มันอาจจะปนมาไง
เมกา
เออ งานอเมริกา
อุ้ยมันแรงเลอร์
โอ้โห ให้ดูใกล้ ลูกค้า Wrangler
คือข้างในเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเออ
บุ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 
แบบไปเหนือแล้วบ้านเราก็พอ
อืม เราไม่ได้ไปอเมริกา อุ้ยทำไมมันกางเกงหมดเลยเหรอเล อ๋อมีเสื้อด้วย ไม่เคยได้รีวิวเลยพี่ป้ายนี้ วันนี้ได้มาเยอะนะคะ จัดรีวิวให้สักหน่อย โอ้ย cargo อีกแล้ว ลูกค้าจ๋า
เหมือนคาโก้เออคาโก้เยอะนะ
อุ้ย cargo อีกแล้วแพท กางเกงเยอะเนาะ โอ้ยคาโก้อีกแล้ว อุ้ยคาฮาร์ด สวยอ่ะ
อืม
ลูกค้า คาโก้คาฮาร์ด
ลายมันเลยแบบ
เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียคิดให้ สิบเปอร์เซ็นต์บวกลบนะคะ อุ้ยเดี๋ยวไว้ถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวเอา Wrangler มาถ่ายด้วย อุ้ยเอ้ย คาโก้
มันเยอะจังวะ
โอ้ย
ไม่
ลีลี
ไม่ไม่ได้มอง
คาโก้ลี รวมเลยนะคะ รวม Army Mix รีวิวส่งฟรีนะพี่จ๋า คาโก้อุ้ยกางเกงเยอะจังเลยอะ
อันนี้ฮอสเตอร์
อุ้ยกางเกงเยอะ อุ้ยกางเกงอีกแล้ว <laughs> พี่เยอะมากเลย โอ้โห รีวาย ลูกค้า
นี่กางเกงเยอะจริง
กางเกงเยอะมากเลยอะไม่รู้ลูกอื่นเป็นหรือเปล่านะพี่ แต่ลูกนี้กางเกงเยอะมากอุ้ยใหม่กิบเลยดูดิ
ป้ายห้อย
ป้ายห้อย เดี๋ยวยีไลท์ก่อนนะ
คาโก้เยอะนะเนี่ย
โอเคก็เยอะมากเลย เดี๋ยวถ่ายรูป
แรงเลอร์ใช่ไหม
เออ ใช่ คาโก้รีวาย
คา คาโก้แรงเลอร์
โอ้โห ลูกค้าดูสิ ดู ยีไลท์แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้
โอ้ยแกเถิบโทรศัพท์เข้ามา
เออเออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ่ายรูป
รวมไซส์เลย
โอ้มีเสื้อติดมาแต่ว่าน้อยนะ โอ้ยงานดีนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยแรงเลยอีกแล้ว อุ้ยขายาวด้วยนี่หว่าเลย
ผ้าใหม่เลยนะอันนี้อืม
โอ้ สวยจังผ้าใหม่กิบเลยอะ ลูกค้าอย่างเงี้ยคือเป็นหัวผ้าซึ่งเอาไปแยกทำราคาได้นะคะ
น้องมาทำไมคะ นี่ก็มีนะลายแมวอ่ะ
เฮ้ย ลายเดียวกันกับนี่ปะเนี่ย ลูกแม่ นี่อะไรอะเลอุ้ย Wrangler อีกแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะตัวเนี้ย
Wrangler cargo อุ้ยพี่ทำไมเยอะจังเลยอะ
ใช่ปะอันนี้อะไรนะ อีโคใช่ไหม นี่อะไร
อีโค อีโค โอ้ยคาโก้ขายาวอู้คาโก้เยอะจังพี่พี่
แบบนี้ก็ใส่สบายนะเนี่ย
โอ้ โอ้ Wrangler อีกแล้วอะไรวะเนี่ย ค่ะ Wrangler อีกแล้ว เยอะใครชอบกางเกงเล่นได้ ไม่รู้ว่าลูกอื่นจะกางเกงเยอะหรือเปล่านะพี่ โอ้ใครรับรีวิวส่งฟรีนะคะ เท่าไหร่
ไหน
สี่พันห้าร้อย จ้ะพี่รีวิวส่งฟรีอะไร
อันนี้เหรอ ไหนอะไร
ใครบอกเลยหัวผ้าเยอะมาก
อ๋อเออใช่
มา Wrangler อีกแล้วลูกค้า ใครรับรีวิวส่งฟรีนะคะ สี่พันห้าร้อย บาท กางเกงออกกางเกงเยอะด้วย ได้ทุกตัวนะคะใครรับรีวิวได้ทุกตัว จากที่ใครเห็นนะเฉพาะลูกรีวิวนะที่ใครเห็นนะกางเกงเยอะ รับลูกรีวิวได้เลยค่ะคุณพี่บอกเลยคุ้มเนี่ยใครกำลังแยกแบรนด์ให้ดูอยู่ วันนี้เสียงดังนิดนึงพี่เอ้ย พี่โอปอพี่โอปอรับก่อนนะคะคุณพี่สุธีรารับกระสอบใหม่ได้เลยจ้า
อืมอันนี้แบบ
ไอเขาเรียกว่าอะไรวะ multicolor ปะ
เออ
เอ้ยเรียกว่าอะไรนะดิจิตอลเนาะโอ้สวยมากมันเขียนคาโก้เลย
ใช่ใช่ปะ
สวยมากเลยอ่ะพี่
ที่
ดูดิทหารแบบ
เออ
เมกาไม่รู้มีระเบิดอยู่ข้างในหรือเปล่านะคะ
นับหนึ่งสองสามนะ
เออเวลาเปิดก็ต้องระวังนิดนึงนะพี่อาจจะมีระบงระเบิด เราอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เนาะ คุณพี่สุธีราคิวสองนะคะ เดี๋ยวน้องเปิดเป็นคิวแล้ว เพื่อหลุดจอง
เออ
คาโก้ขายได้แน่นอนอุ้ย
อุ๊ยนานๆทีจะเจอนะเนี่ยแบบเนี้ย
ลูกค้ามีเสื้อไหมพรมติดมา อย่าไปคิดเยอะนะพี่จะติดมาอย่างเงี้ยของแถมไปจ้ะ โอ้โหแวนนี่หว่าเลตัวนั้นอะ โอ้โห ลูกค้า
อันนี้ติดดีจัง <laughs> ติดดีจัง
แวนบิ๊กโลโก้ ติดมาเฉยเนี่ยใส่กับกางเกงโคตรเฟี้ยวเลย
เออผู้หญิงอะเนาะไซส์หญิงอะ
เออใส่แบบกับกางเกงคาโก้นะ โอ้โหอหลุ่มเจาะ ค่ะ
ดูสีมันดิ อ๋อสีอันนี้ อืม
เสื้อกงเสื้อกล้าม เสื้อยืดก็มีปนพี่ เสื้อยืดก็มีนะคะ อุ้ยหมีเหรอ ฮอลลิสเตอร์ค่ะ ผ้าดีอ่ะลูกค้า โอ้ยขอบ งานมันสี่สิบห้าโลปะเขียนสี่สิบห้าโลปะ สี่สิบห้าโล
มีปัก
ยีไลท์ แล้วพี่เอกลับมาแล้วเหรอ มาเร็วจัง เฮ้ย เป็นคอปกสวยจังเลย ต้องนั่งแล้วมั้ง เริ่มเยอะ โอ้ย พระ อืม อ๋อ เสื้อมันอยู่ล่างๆไง มันไม่ได้รวมกันมา
Forever แต่อีกกางเกงตัวนั้นน่ะหนักอยู่นะ
อืม กิโลหนึ่งป่ะเนี่ย
<laughs>
อุ๊ยสวยจัง รวมนะคะ รวมเสื้อรวมกางเกงเลยคุณพี่ คัดแยกกางเกงขายน่าจะแบบกำไรแล้วอะ ยังไม่หมดอีกเหรอมันเยอะจังเลยวะเลย
เฮ้ย ชุด
โอ้ยชุดหมีน่ารักจังเลยอ่ะ
ชุดหมี หมีแบบ
มีรวมมีเสื้อมีกางเกงอะไรรวมกันมาเอามาให้ลูกค้าดูดิว่าคาโก้มัน เยอะป่านไหน คัดเสื้อออกยังคาโก้เยอะเลยพี่เอาวางเลยพี่พี่แม่
อือหือ
เอาไล่ไล่ลงมา
เอายาวก่อนค่อยสั้น อันนั้นอันนั้นอย่างนี้อ๋อ
เดี๋ยวให้ดูนะจ๊ะ
โอ้ย
เอาวางเรียงได้เลยไหม
เนาะ
ให้ลูกค้าดู พี่เอไหนพี่พี่เอมาเรียงผ้าดิพี่เอ
เท่อะ
ฮ่าฮ่าอุ้ยตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ
ต้องพับไหมหรือว่า
พี่เอมาเรียงเร็ว เรียงแบบนี้ไปเลยก็ได้วางวางวางเรียงอย่างนี้ เรียงเสมอกัน เออ จะบอกว่าแค่ แค่แบบ คาโก้ก็น่าจะกำไรแล้วอ่ะพี่ สมมติคาโก้สวยๆเนาะ
อืม
ขายสักตัวละสองร้อย สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบถ้าได้สักสิบตัวก็แบบสองพันห้าอะไรอย่างเงี้ย เรียงมาเป็นแถวอย่างนี้เลยพี่เอ เรียงมาอย่างนี้เลย เออ ให้ลูกค้าดู แคทไปเคลียร์บินเลยก็ได้ เออ เวทปล่อยป้ายมะม่วงมีอยู่เนาะเลย
ဆယ်မနာဘယ်ကနာထွက်သွားတယ်ဆမထွက်လားကောဘယ်ကနာထွက်သွားတာငါငါကိုခေါ်လေငါကိုခေါ်
โอ้ยดูสีดิ แล้วขาโก้ขาสั้นวางข้างล่างเลย
လေးထက်ငါးထက်ကလုံးငါးထက်
เอาป้ายวางเลยครับ อ่า ลูกค้า แคปหน้าจอเลยนะคะ หัวผ้า เฉพาะมีแบรนด์นะลูกค้า แคปหน้าจอเลยจ้า